แม่แสงไม่ดีเลยครับ แสงไม่ดีเข้าใจว่า พี่ไรไปไหนเนี่ยพี่ ไปไหน วัวชุดนี้ไปไหนฮะอ๋อเอาพ่อเลี้ยงใหญ่จากเมืองสุพรรณบุรีท่านมาซื้อไปเข้าขุนนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้ก็มี เรียกว่าอะไรฮะทุกท่านฮะมี พ่อค้าใหญ่ๆจากเพชรบุรีสุพรรณบุรีมา ตั้งทีมซื้อขายที่นี่เลยนะครับมาตั้งแคมป์ซื้อขายกันที่นี่เลยนะฮะ นี่แบบนี้ฮะ ก็คงจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ20ลงฮะ10แก่ๆมั้งรุ่นนี้เอาละ ตอนนี้วัวเท่าที่ดูนะไซส์ขุนในพื้นที่จังหวัดน่านอาจจะลดลงฮะไซส์ที่เข้าพร้อมขุนเนี่ยแบบนี้ฮะน่าจะไป อันนี้ไม่แน่ใจไปเชียงรายหรือไปสุพรรณนะครับคอกนี้นะปกติไปเชียงรายครับคอกนี้ เอาทุกท่าน นี่คือ เช้าวันอาทิตย์ที่5 มกราคม 2568 นะครับพี่ต้อมคนเห็นน่านกลับมา เยี่ยมตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่าอำเภอภูเพียงตลาดใหญ่สุดของเมืองน่านครับเปิดทุกวันอาทิตย์ตลาดนี้นะครับพี่น้อง ปัจจุบันตอนนี้ตลาดนัดโคกระบือในจังหวัดน่านที่เปิดดำเนินการอยู่มี4แห่งนะครับตลาดนี้ใหญ่สุดนะครับวันอาทิตย์วันอังคาร ไปที่อำเภอปัวก็เป็นตลาดแนวไทยพื้นเมืองนะครับ วันพฤหัสบดีตลาดบ้านน้ำพุอำเภอเวียงสา แล้วก็วันศุกร์กลับไปที่อำเภอปัวอีกหนึ่งรอบเป็นตลาดแนวไทยพื้นเมืองเหมือนกันนะครับ4ตลาดที่เปิดดำเนินการอยู่ก็เชิญชวนท่านใดที่จะขึ้นมาดูวัวในจังหวัดน่านนะฮะ แต่ว่าถ้าท่านใดจะ เอาเยอะก็มาตลาดหนองเต่านี่จะได้กว่านะครับอ่ะตามพี่ต้อมไปดูตลาดหนองเต่าวันนี้กันครับ ในนัดแรกของปี 2568 นี้นะครับนี่ผมขออนุญาต <laughs> รายการพี่ต้อมนี้เป็นรายการแบบสดๆครับทุกท่านนะนี่เจ้าของตลาดนะครับ 20,000 เท่าไหร่พ่อแบบนี้ พ่อเขาเปิดไว้ 25,000เอา อันนี้เข้าคู่กันนะครับนี่เจ้าของตลาด ก็ เปิดรายการแบบเอาฤกษ์เอาชัยสักหน่อยกับวัวเจ้าของตลาดหนองเต่าพ่อเคียนนะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่5 มกราคม 2568 นะครับ ตลาดหนองเต่าเป็นตลาดใหญ่สุดของเมืองน่านวันนี้มีพ่อค้าจากทั่วทุกสารทิศมา เข้ามารอซื้อขายที่นี่นะครับแต่ช่วงนี้เกือบ7 โมงแล้วแต่หมอกหนามากพี่น้องเอาละขอบคุณมากครับเคียน คู่นี่ไม่ใช่คู่แม่ลูกนะครับ ไม่ใช่คู่แม่ลูก 25,000 บาทแม่นางไทยกับ แม่สาวน้อยลูกผสมแม่สาวนะประมาณ 1.15 เมตรแม่นางประมาณ 1.25 เมตรเอาละครับ เริ่มรายการสวัสดีทุกท่านวันนี้ด้วยแบบนี้ 25,000 บาทครับ ช่วงเช้านี่ที่กาดวัวน้องบ้านหนองเต่าวันนี้หมอกลงจัดเลยครับหมอกลงจัดเลยฮะนี่ดูแล้วกันฮะก็อาจจะ ภาพก็คงขมุกขมัวหน่อยนะทุกท่านนะขออภัยครับผมนี่อันนี้ผมถามราคานะว่าเป็นวัวพี่ออส น่าจะเป็นบ้านน้ำแก่นพี่เขานะครับเอาคู่แม่ลูกสายเล่มาขายนะครับลูกตัวผู้ อันนี้ถามราคา สืบราคามาพี่เขา เปิดไว้19,000นะครับแบบนี้นะสืบราคาไม่เจอพี่เขา19,000 บาทคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกน่ะเลือดดีกว่าแม่ อ่ะ อ๋อวงแตกแล้วทุกท่าน คู่เล่นะครับคู่เล่พี่ยอดบ้านน้ำแก่นนะครับ19,000 บาทคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ เนี่ยคู่แม่ลูกทุกท่านคู่แม่ลูกวัวลุงเพนบ้านนาเหลืองนอกอำเภอเวียงสาคู่นี้นะครับ คู่แม่ลูกลูกตัวเมียแม่เขาเป็นไทยใหญ่ลูกเป็นลูกผสมนี่ลุงเพนท่านนี้แหละฮะ ไอตัวเล็กไม่ใช่นะครับ ลุงเพนเปิด20,000คู่นี้นี่ลุงเพนท่านนี้นะฮะเปิด20,000ลูกตัวเมียลูกนี่แจ่มนะนี่แบบนี้ ลูกแบบนี้ แม่เป็นไทยใหญ่สูงประมาณ1.30 เมตร ก็ใช้ได้นะแบบนี้น่าจะประมาณสัก2 ลูกครับน่าจะประมาณ2 ลูกคือน่าจะลูก2แล้วครับแบบนี้นะเอา ก็ผอมอยู่ ผอมอยู่บั้นท้ายลึกหนานี่กลางๆสำหรับวัวตัวนี้นะ ลึกหนากลางๆนะครับเอาละ20,000 บาท แต่ลูกเขาแจ่มครับเป็นลูกผสมแจ่มสีได้อะไรได้หมดเลย เปิดให้ต่อ20,000 บาทลุงเพนบ้านนาเหลืองนอกอำเภอเวียงสาครับ นี่พี่รวยบ้านไหลน่านอำเภอเวียงสา คู่แม่ลูก คู่แม่ลูก15,000นี่คู่แม่ลูกนะ ลูกตัวผู้โอ้โหลูกอย่างแจ่ม แม่เขาเป็นลูกกระทบไกลๆ จ่ายลูกมาอย่างงามเลยลูกตัวผู้นะครับ15,000 บาทราคาเปิดอยู่ นะส่วนตัวเล็กนั่นนะงัวพี่รวยเหมือนกัน5,000 บาท ตัวเล็กนั่นก็ลูกผสมบามันนะครับ ลูกผสมบามันหนุ่มน้อยนี่แบบนี้5,000ส่วนคู่แม่ลูกลูกตัวผู้เนี่ย15,000วันนี้พี่รวยก็มาเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับมาเยอะแยะเหมือนเดิมมาไส้ขุนก็มีเนี่ยคู่แม่ลูก15,000ลูกมันงามนะ เนี่ยถ้าแม่เป็น ลูกกระทบนี่อย่างนี้แหละครับลูกกระทบหน่อยๆงามนะเอานี่ลูกเขา15,000กับตัวเล็ก5,000ลองอันนี้นี่พี่รวยนี่นั่นนี่น่าจะเป็นงัวพี่เขาอีกอะพี่เท่าไหร่ตัวจับเชือกเท่าไหร่พี่18,500ไซส์ขุนโอ้โหเขา อันนี้1.25 เมตรได้1.25 เมตรได้ตัวนี้18,500อันนี้เกิน1.30 เมตรนะครับแม่เขานะ ผมก็ เห็นพร้อมๆกับทุกท่านถามราคาพร้อมทุกท่านลองโทรหา ว่าแล้วในหอใหญ่เมืองสุโขทัยให้แล้วเห็นราคาเปิดราคา18 ครึ่งนี่ เปิดราคา18 ครึ่งมีผู้ให้ราคาแน่ตอนนั้นนะ <laughs> ลองโทรหาพี่รวยดูครับ ชาโลเล่ทางเหนืออาจจะดู drop ลงค่าความนิยมอาจจะดู drop ลงแต่ว่าทางภาคกลาง ผมติดตามนี่ดูเหมือนจะ แม่วิ่งหากันเลี้ยงนะครับพอสมควรเลยถึงแม้ว่าช่วงตลาดวัวจะซบเซานะครับ นี่ก็เป็นงัวของฮ้อยเชียนเหมือนกันชาโลเล่นะครับชาโลเล่คู่นี้ ตัวแรกเนี่ยแม่สาวน้อย 12,000 บาทนะครับตัวที่สองผู้หนุ่ม ตัวนี้เกรดพ่อพันธุ์เกรดปรับปรุงพันธุ์ได้นะครับ เอาหลบก่อนทุกท่าน โอ้มอกอะ <laughs> ถ่ายวัวไปด้วยวัวใหญ่มาครับหลบก่อน นี่ 12,000แบบนี้ตัวติดกันเป็นผู้หนุ่มเลือดทำพ่อได้ครับตัวนั้นนะ เลือดปรับปรุงพันธุ์ 12,500 ความสูงอยู่ที่ประมาณ เมตร 15ถึงเมตร 20คู่นี้นะครับแล้วคราวนี้ฮอเชียนมามีไซส์ใหญ่ๆนะครับ3แม่รับประกันทอง3ตัวเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เมตร 30เมตร 35ตัวแรกนะดูแล้วบึ้มบั้มอย่างนี้ตัวที่สองนี่ โอ้โห ตัวที่สองน่าจะได้เมตร 4เลยตัว2 3เนี่ยนะฮะ ดูแล้วกันวัว ไซส์บึ้มบั้ม3ตัวเนี่ยเจ้าของเขารับประกันท้องทั้งหมดนะครับ 95,000 บาท3ตัว ทรงดีทั้ง3ตัวเลยทุกท่าน ทรงดีทั้ง3ตัว ในความเห็นผมเนี่ยตัว ก็ ในความเห็นผมนะผมว่า น่าจะมีใน แต่ตัวขวามือนี่ต้องมาดูกันเองแต่2ตัวนี้ โป๊ะเป๊ะแน่นอน <laughs> เอา3ตัวใหญ่ๆบึ้มบึ้มแม่นางใหญ่ๆบึ้มบึ้มนี่ 95,000 แล้วก็คู่นี้ 12,000 กับ 12,500 ห้อยเชียนอยู่บ้านพลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับ งัวพี่เคียบบ้านนาผานะครับนี่คู่นี้ แม่พี่เขาเปิดราคาตึงเหมือนกันนะ คู่นี้เปิด 30,000 แต่เนื้อตัวดีฮะ ยิ่งตัวนี้ดู นี่ ประมาณสัก เมตร 20ประมาณเมตร 20นะหรือเมตร 20ขึ้นอยู่ฮะ เนื้อตัวใช้ได้ วัวไซส์กลางน้ำแบบนี้ช่วงหลังก็คนเล่นน้อยลงคนเล่นน้อยลงคือสายเลี้ยงไม่ค่อยมีก็รอใหญ่กว่านี้มีฮะถ้ารอใหญ่กว่านี้มีคนแย่งกันเก็บเลยช่วงนี้เก็บวัวเข้าขุน พี่เคียบบ้านนาผาเปิดอยู่พี่น้องวัว2ตัวนี้นะครับคู่ละ 30,000 บาทราคาให้ต่อครับ แม่ งัวแม่สาวน้อยแบบนี้วัวพี่วรบ้านป่าคาอำเภอเมืองน่านเนี่ยครับ 14,000 บาท แม่สาว สูงประมาณตัวละเมตร 10เมตร 15คู่นี้นะครับแม่คู่นี้มีเพื่อนแนวให้ราคาแต่เช้าเลยล่ะ คู่นี้นะ เอาละ ก็ เปิดราคาดีอยู่นะเปิดตัวเฉลี่ยตัว 7,000 เนาะแม่สาวอย่างนี้เนาะเปิดเฉลี่ยราคาตัว 7,000 โอ้ยมีคนให้ราคาตัว 6,000 แต่พี่เขาไม่ขายครับมีผู้ให้ราคาตัว 6,000 ไม่ขาย พี่วันบ้านปากคานะครับนี่ท่านนี้นะฮะ คู่ละ 14,000 บาทแม่สาว2ตัวครับ น้องต๊อกบ้านท่าลี่ น้องต๊อกบ้านท่าลี่เอาผู้หนุ่มไซส์กลางหน้ามาขาย นี่คู่นี้นะครับ แม่แสงขมุกขมัวยังกับควันเนาะทุกท่านเอาหมอกครับหมอกลงหนาจัดเลยวันนี้ที่จังหวัดน่านนะครับ คู่นี้น้องเขาเปิด 22,000 บาท สูงประมาณตัวละเมตร 15ถึงเมตร 20นี่นะครับค่อยหน้ากันอยู่นี่นะทุกท่านนะใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่อยู่ที่ราคาต่อคู่นี้ แข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่ทรงดีทั้งคู่เลย 22,000นะครับ อ่ะจบ ถ้าท่านใดต่อได้จบต่ำกว่า2นี่ น่าลุ้นเลย <laughs> ตอนนี้อยู่บ้านท่าลีอำเภอเมืองน่านนอกจากคู่นี้ก็แบบนี้ก็ของท่านครับคู่นี้แพงขึ้นมาอีก10,000เป็น เล่มั่นตัวขวามือตัวนั้นเป็นเล่ไทย นี่ ความสูงก็ ตัวนั้นประมาณเมตร 15ตัวนี้เกินเมตร 25นะครับ 32,000คู่นี้ 32,000 บาท ทุกท่านลองโทรหา พ่อนิดน้องตอกบ้านท่าลีอำเภอเมืองน่านนะครับเจ้าตัวเล็กนี่เดินเพ่นพ่านเนี่ยเป็น <laughs> ลูกของแม่โน้นคนละเจ้ากัน เนี่ยคู่หนุ่มแบบนี้ 32,000ตัว 16,000นะครับ มี ควายดอนในพื้นที่นะครับ เมื่อก่อนควายดอนหรือควายปอนทางเหนือเนี่ยในจังหวัดน่านนี่จะน้อยครับช่วงหลังก็มีนำเข้ามาจากทางอีสานแต่เซตนี้นี่เป็นควายในพื้นที่นะครับ ห้อยเฉียนบ้านป่าลานเอามาขาย4ตัว คือ2คู่แม่ลูกคือ2คู่แม่ลูกนะครับ 44,000 บาท2คู่ นะ คู่นี้ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้คือลูกดอนนี่นะครับแม่ประมาณเมตร 25ส่วนคู่นี้แม่ใหญ่ขึ้นนะแม่ใหญ่กว่าลูกดอนเหมือนกัน อันนี้ลูกตัวเมียนี่
ตัวเมียทั้งคู่เลยครับลูกมัน
เนาะตัวเมียทั้งคู่ทุกท่านโทษทีไหมเห็นไหมมั่วแต่เช้าแล้วตัวเมียทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเอาเฉพาะตัวเล็ก เอาเฉพาะลูกเขาเนี่ย 13,500 คู่ละนะครับ 13,500 ก็ ตัว 6,000 กว่าบาทถ้าเอาทั้งสองคู่ก็ 44,000 44,000ลูกดำนี่เท่าไหร่เอาแม่ดำนี่เท่าไหร่ถ้าเอาเฉพาะคู่เนี้ย
คู่นี้ 23,000
23,000ทุกท่าน ถ้าแยกเฉพาะคู่แม่ดำลูกดอนนี่นะครับ 23,000 เอา4ตัวนี้ 44,000 บาทเอาเฉพาะตัวเล็ก2ตัว 13,500 ห้อยเชียนเจ้าของควายอยู่บ้านปลาลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับ ผู้หนุ่มใหญ่ๆไซส์ขุนแบบนั้นถ้าเข้าตลาดวันนี้นี่ แย่งกันจับเชือกแน่นอนครับ ก็แปลกนะทุกท่านนะช่วงนี้วัวฟาร์มวัวขุนผมติดตามผมชอบดูฟาร์มวัวขุนนะครับอยู่สุพรรณ เพชรบุรีประจวบนี่เอาวัวเข้าขุนกันเพียบเลยครับ นะเมื่อเช้าก่อนมานี่ก็ดูของ AB อะไรนะ AB ฟาร์มใช่ไหม นี่ เอาทีมงานจากนายฮ้อยเมืองสุโขทัยกำลังต่ออยู่เดี๋ยวจะลองถามราคาเขาเปิดเท่าไหร่ น้อยเขาเปิดเท่าไหร่ตัวนู้น เจ้าของวัวเขาเปิด 38,000นะครับนั่นแหละราคาเปิดนะทุกท่านนะ นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ วันนี้มีทั้งสุพรรณบุรีทั้งเพชรบุรีทั้ง ทีมวังประจบ ทั้งโอ้โหนะฮะมาซื้อวัวไซส์เนี่ยแบบนี้เอาละ ให้พี่ๆเขาต่อกันนอนนะครับราคาเปิด 38,000วัวใหญ่ฮะ งัวของห้อยสำเร็จบ้านหลวงอันนี้ ด้วยสายตานี่ ท้องทุกตัวด้วยสายตาผมด้วยนะครับเจ้าของเขารับประกันท้องทั้ง3ตัวด้วย คงจะท้องหมดอะเนี่ย แม่นาง ไทยๆเราเนี่ยแต่รูปร่างดีทุกตัวนะครับได้ลึกได้หนาสูงไม่มากสูงประมาณ1.20 มเมตร 1.25 เมตร พี่สำเร็จท่านเปิดตัวละ14,500ตัวละ 14,500สองตัวข้างนี่ผมว่าท้องชัวร์แหละตัวกลางนี่มาช่วยกันดู <laughs> ตัวกลางมาช่วยกันดูแต่สองตัวขนาดนี่ท้องแน่ๆ สามตัวเจ้าของเขารับประกันท้องนะครับตัวละ 14,500 เดี๋ยว ให้ดูหน้าตาก่อนหน้าตาประมาณนี้ทุกท่านนะนี่ดูดิ โอ้โหแต่ละตัวนี่บึ้มบั้ม แต่ละตัวบึ้มบั้มนั้นเลย <laughs> วัวไทยรูปร่างดีๆแบบนี้ก็มีนะครับวัวไทยรูปร่างดีๆแบบนี้ก็มีเอาสามแม่นางสามแม่นางจริงๆสามแม่นางนี่อายุน้อยด้วยนะ อายุน้อยไปต่อได้ดูโอ้ท้องแน่ๆน่าจะท้องทั้งสามนะครับอย่างนี้ ลองโทรหาพี่สำเร็จนะห้อยจากอำเภอบ้านหลวง ตัวละ 14,500นะครับถ้าจะแยกยังไงก็ลองโทรหาพี่เขาดูครับ โอ้ตัวนี้ยืนอย่างเทพ แม่ท่ายืนเขา <laughs> เป็นยังไง ยังรอ แม่ เป็นไงเล่ไทยเล่ไทย งัวพี่หนานรุนในห้อยจากอำเภอบ้านหลวงนะท่านเปิดอยู่ 10,500 แม่ถ้ายืนนี่ยังสง่านะ <laughs> ถ้ายืนยังสง่ากีบชมพูด้วยเอาละราคาเปิด 10,500 สูงประมาณสักเมตร 10เมตร 15เนี่ยตัวนี้นะ เอาทุกท่าน ชอบเล่หนุ่มมาตัวเดียวมาตัวเดียวแข้งขาดีก็ราคาต้องต่อนะครับ 10,500 ราคาเปิดให้ต่อครับ มาดูราคาวัวของทางนายฮ้อยวันหยุดนะครับ น้องยนต์บ้านวังม่วงอำเภอเวียงสา <laughs> เดี๋ยวนี้ดีใจอย่างนะพี่น้องนะคนเข้ามาทำอาชีพ ในตลาดวัวนี่ ก็ ส่วนใหญ่มีงานประจำเอาวัวมาตลาดเป็นอาชีพเสริมเงี้ย นะเดี๋ยวนี้ก็ มีเยอะขึ้นเรื่อยๆครับในฮ้อยวันหยุด ไม่แน่ใจว่าสองตัวนี้วัวท่านไหมเดี๋ยวให้ท่านผูกแล้วถามราคาพร้อมกันนะทุกท่าน ยนมาตัวเดียวเลย เท่าไหร่กันเนี่ย 14,000 บาทครับตัวเดียว ตัวนี้นะทุกท่านนะ โอ้สูงครับ <laughs> สูงแข้งขายาวผอมสูง 14,000 บาท เอาละ โอ้ตัวนี้โน่นนะฮะ เกินเมตร 25เมตร 3หย่อนโน่นนะครับรูปร่างสูง เอาผอมสูงน้องยนต์บ้านมะม่วงเปิดอยู่ 14,000 บาท ลองโทรหาท่านดูนะครับ นี่นายฮ้อยใหญ่เมืองเพชร น้องอัดนะครับมา วันนี้น้องอัดซื้อไซส์นี้แหละฮะซื้อแบบนี้ ก็ เห็นทางมาเลก็คึกคืนเหมือนกันนะทุกท่านนะ เห็นลงมาเลกันคึกคืนเหมือนกัน วันนี้ทางเมืองเพชรน่าจะได้วัวดีเพราะว่า พ่อค้าต่างจังหวัดที่มานี่ ไม่มีเก็บไซส์นี้ครับส่วนใหญ่มาไซส์ใหญ่หมดเลยมาเก็บไซส์ขุนหมดเลยที่เก็บ ไทยๆแบบนี้มีเพชรบุรีเจ้าเดียวเลยวันนี้ ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย น่าจะซื้อกัน หมื่นหน่อยๆเนาะ หมื่นหน่อยๆเอาละถ้าทุกท่านดูหมอกฮะ <laughs> ช่วงนี้คงต้องหยุดถ่ายไปก่อนหมอกลงหนามาก นี่ หมอกลงหนามากนี่พี่หนูนะห้อยจากปรานบุรี ดูครับหมอกอะ โอ้ลงเป็นฝอยเลยทุกท่านหมอก <laughs> ถ้า แสงดูขมุกขมัวก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับเอาละ แม่จะ8 โมงแล้วฮะ จะ8 โมงแล้วแสงยังอย่างนี้เลย ตามพี่ต้อมไปเรื่อยๆครับวันนี้ งัวพี่เจิดบ้านมุนนาอำเภอเวียงสาตัวนี้เป็นบีบมั่น ตัวนี้นะฮะแม่ราคาไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ราคาที่พี่เจิดท่านเปิด 6,500 บาท ตัวนี้ประมาณสัก1 เมตร 10 เซน1 เมตร 10 เซนสายนี้ นี่ บั้นท้ายก็เห็นอยู่นะทุกท่านนะบั้นท้ายก็เห็นอยู่นะ ราคานี้นะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ ตัวขวามือนั้นขายไปแล้วฮะขายไปเมืองเพชรนะครับขายไปเมืองเพชร อ้าวบีบมั่นตัวนี้ราคาแบบโอ้โห 6,500 ทุกท่านดูสิ เนี่ย เลือดก็โอเคนะ ถ้าได้บีบมาทรงจะสวยอย่างนี้นะครับ ทรงจะสวยนะ ลองโทรหาพี่เจิดดูนะครับชอบตัวนี้ตัวหลังขายไปแล้วฮะ งัวพี่เจิดบ้านน้ำโคกใหม่ โอ้โหแม่เล่เป็นเล่มั่นนะตัวนี้นะใหญ่ครับน่าจะได้ถึง แม่ผมว่าเกิน1.35 เมตร แม่นางใหญ่ๆอย่างนี้พี่เจท่านเปิด 22,000 นะครับ ช่องพี่ต้อมนี่เป็นช่องรายย่อย <laughs> มีวัว วันนี้ก็แปลกนะครับนายฮ้อยก็มาเยอะแต่ว่ามาคนละตัวสองตัวก็แปลกเหมือนกันหรือว่าอาจจะเพราะว่าหลังปีใหม่นัดแรกหลังปีใหม่ก็เลยดู มาดูทรง ดูลาดราวกันอะไรเงี้ยนะ ข้างหลังพี่จิตรนะครับพี่จิตรพี่หมุนก็ไม่มาครับวันนี้นะครับไม่มา เอาใหญ่ๆแบบนี้เปิดให้ต่อนะครับ 22,000 บาทพี่เจตน้องนิว บ้านนาผาครับ บีบเลือดดีๆฮะบีบเลือดดีๆดูฮะ ราคาวัวสายยุโรปตอนนี้ที่เมืองน่านเมืองเหนือนี่ ถูกกระจุยกระจายเลยครับนะ ไม่ใช่เฉพาะเล่นะครับบีบแบบนี้ฮะ เดี๋ยวลองทำ พี่เจิด
ครับผม
6,500เลย
ครับผม
ให้ต่ออีกไหมนะ
นิดหน่อยได้อยู่
โอ้โหทุกท่านนี่ดูฮะผู้หนุ่ม บีบมั่นตัวนี้นะครับนี่พี่เจิดบอกว่าเป็นวัวผสมเทียมด้วยนะวัวหลอดด้วยนะครับ 6,500 บาทให้ต่อได้นิดหน่อยด้วยโอ้โหตอนนี้ ราคาวัวเลือดยุโรปนี่กระจุยกระจายกันจริงๆนะทุกท่านนะ <laughs> คนไทยหันไปเล่นวัวไทยกันซะแล้วตอนนี้เอา พี่เจิดท่านอยู่บ้านมูลนาคอำเภอเวียงสา 6,500 บาทให้ต่อนะครับ พี่เจิดบ้านน้ำพุอำเภอเวียงสาท่านนี้ เอา หมื่นกลางๆนะครับแบบนี้เดี๋ยวนี้นะหมื่นกลางๆง่ายๆทุกท่านยุคนี้นะ แม่ใหญ่ๆอย่างนี้ก็หมื่นกลางๆถ้าเป็นแม่ลูกก็ ถ้าลูกสวยก็17,000 18,000อยู่ประมาณนี้นะครับบัวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวถามราคาพร้อมกันฮะอุ้ยแต่ตัวนี้ไม่ผอมเลยใช้ได้อยู่ เลี้ยงวัวช่วงหน้าแล้งได้ประมาณนี้ พี่เจตท่านนี้ท่านอยู่บ้านน้ำพุอำเภอเวียงสาบ้านน้ำพุก็มีตลาดนะครับมีตลาดวัวที่เปิดทุกวันพฤหัสบดี พี่เจต เท่าไหร่พี่ราคาขาย กว่าเท่าไหร่ฮะ ทุกท่าน พี่เจตบอก 15,500 แม่ใหญ่แม่นี้ฮะเห็นไหมฮะ ตัวนี้เกินเมตร3 เมตร 35ได้เลยละ 15,500 มีโอกาสจะมีในด้วยนะ นี่ 15,500 จบจริงก็ เนี่ยนะต่ำกว่านั้น 2,000 นั่นแหละครับลองโทรหา พี่ชายท่านนี้นะครับพี่เจตท่านอยู่บ้านน้ำพุอำเภอเวียงสาครับผม